สวัสดีค่ะวันนี้นะคะตอนนี้อยู่ที่เมืองอีกเมืองนึงค่ะของสเปนนะคะมีงานเกี่ยวกับโรมันค่ะก็พามาเที่ยวนะคะพามาดูตอนนี้เป็นปเวลาประมาณเกือบอบ่ายสองกว่าแล้วค่ะไม่ขนมฟังค่ะ ดูสิคะคนเยอะไหมกำลังกินก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูงานนะคะงานใหญ่งานที่นี่จะใหญ่มากเลยค่ะเพราะว่าเขาจัดทุกปีค่ะแล้วก็พาเวลาก็มาทุกปีเหมือนกัน <c oughs> เมืองนี้จะชื่อว่าที่เมืองมันเป็นจังหวัดอะคะ่ะจังหวัดลูโก้ มันจะมีสัญ,ญลักษณ์เป็นสะพานใหญ่ๆอย่างนี้ค่ะเนี่ยใหญ่มากเลยนะคะยาวไปถึงนู่นเลยไม่ได้เดินไปนะคะจะเข้าไปที่งานก่อนนู่นที่งานค่ะกำลังมันเลยนี่ค่ะเมืองน,นี้จะอันนี้จะเป็นสัญ,ญลักษณ์ของเมืองเลยสวยค่ะสวยมันจะเดินขึ้นข้างบนได้นะคะแต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าจะเดินขึ้นไปหรือเปล่ามาบ่อยมากค่ะเมืองน,นี้ ็มาอยู่ใกล้ขับรถมาประมาณชั่วโมงนิดๆเองค่ะ นี่จะเป็นที่ทำชอรัสโกค่ะเนื้อๆเๆอย่างนั้นเลยนะคะที่ <l> เห็นไหมข้างในจะเป็นต้มปลาหมึกะค่ะ่น่นะ <l> เห็นไหม <l> เขากำลังทำอันนี้ก็เหมือนกัน,นะคะ่ะชอรัสโกอ้ยดูอไส้กรอกสีขามากินไหมอาหารหลักเลยนะคะที่นี่แบบนี้ 원아무 oh. oh, อนนี้ก็เดี๋ยวก็จะมานั่งกินข้าวกันค่ะที่สวนสาธารณะนะคะก็ของกินเยอะมากเลยค่ะนี่ทำอาหารไทยมากินด้วยค่ะบ้างเป็นไท้านบ้างเป็รนดียวอ o los pájaritos por allá abajo c a a j o e a n a m e เ en i a e i Ya está, arroz, Podemos empezar ya. Esto ya. Sí. Pollo con salsa de soja, ¿eh? ¿Ah, sí? No, no, con salsa de ostras. ¿eh? Me salen por no, sé? también. No, no. No los probé. Yo hice un no experimento. Le eché un poquito de pimienta ah, al huevo. ¿A qué? Aquí, ¿eh? Ay, al... al huevo, uh -huh. para el rebotado. No mm, bueno. Me olvidé. Mmm, muy falta algo, falta algo. Era el no, joder. falta que no. el eché un poco de ajo picado. Mira.

<laughs> como acá, esta bandeja... Mm, espaguetis, ¿no? Mm. Esos son tallarines baratos, chinos. Sí. Tallarines mm. tallarín es plano, ¿no? Mm. Pero es espaguetis de dos, de tres minutos, ¿verdad? Mm. Mm. ¿No? Como el lamen. Mm. creo que en, en las bolsas así que compraste allí en la calle... Vem, <laughs> vem,